เจเลอร์คะ
ครับ สวัสดีครับผมเจเลอร์กิติมุกครับผมเจเลอร์ลัสวันฮะ
เปิดใหญ่มากวันนี้วันเกิดครบรอบเท่าไหร่คะเนี่ย
ครับ เอ่อปีนี้อายุเท่าไหร่นะ ยี่สิบห้าปี ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าครับผมปีนี้ยี่สิบห้าปีแล้วฮะใช่ครับ
อ่ะเบญจเพสวันนี้วันนี้ธีมอะไรคะวันนี้วันเกิดธีมอะไร
เบญจเพส วันนี้เป็นธีมเขาเรียกว่าเป็นสีที่เจลชอบแล้วกันเป็นสีดำม่วงนะฮะผมวันนี้แฟนคลับแล้วก็รวมถึงแบบพี่ๆทุกคนเองก็ใส่ธีมเอ่อสีดำม่วงใช่เช่นพี่คนนี้
อ่า ฉันเป็นคนนี้
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> ครับผม
ก็แฟนมานะคะ
ใช่ <laughs> ครับ
อ่าวันนี้มีกิจกรรมพิเศษอะไรกับแฟนๆบ้างเอ่ย
อ่าแน่นอนครับว่าวันนี้จะมีโชว์ของเจลแน่นอนที่เจลไม่ค่อยเรียกว่าเจลไม่ค่อยได้ทำที่อื่นแล้วกัน
อ่า
ทุกคนอาจจะเคยเห็นเจลร้องเจลเต้นเจลแรป
อุ๊ย
อ่า
เอาแล้ว
วันนี้
ไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลยวันนี้
ไม่ทำอะไรเลยนะครับแต่มีโชว์พิเศษแน่นอนครับผมวันนี้แล้วก็มีกิจกรรมให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกัน แล้วก็มีโอกาสเรียกว่าอะไรวันนี้มีของแจกให้ทุกคนด้วยเหมือนกันอ่าเป็นคุกกี้ที่เราทำมามาแจกแล้วก็มีน้ำ
เราทำเหรอ
ที่เรา
เราทำ
อะไรครับ
เราทำเหรอ
เราไม่ได้ทำ <laughs> เอาเราเรียกว่าเราทำก็ได้เพราะว่าเจลเป็นคนแพ็คลงถุงเองกับมือ
ใช้ใช้คำว่าเราเลย
ใช่เราละกันนะฮะ
วันเกิดนี่คือตรงวันเลยไหมคะวันที่
อ่าไม่ตรงครับผมก็คือวันนี้เราจัดอ่าเราจัดงานก่อนหนึ่งวันนะครับผมเป็นวันที่ยี่สิบวันนี้นะฮะแล้วก็วันเกิดเจลจริงๆคือวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมครับ
อ่า
อันนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะที่เป็นแฟนจัดให้
เป็นปีที่สองแล้วกันนะครับผมปีที่แล้วมีตามคาเฟ่ต่างๆแล้วก็มีโปรเจกต์ตรงหน้าห้างสรรพสินค้า แห่งหนึ่ง
เออเออ
<laughs> ครับ
เออพอวันนี้มันจัดเป็นงานแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วรู้สึกยังไงบ้างความรู้สึกแบบ
ครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
อ่าสำหรับงานวันนี้ก็ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าโชว์ที่เราซ้อมมาเนี่ยเป็นอะไรที่ เราไม่ค่อยได้ทำไง
เออ
เราไม่ค่อยได้ทำมันเป็นอะไรที่เราแบบถือว่าท้าทายความสามารถแต่ว่าเราอยากให้ทุกคนได้ดูสิ่งนี้ที่เราเตรียมมา
วนมาสองรอบแล้วต้องบอกแล้วล่ะว่าอะไร
ครับ <laughs> เอาสำหรับโชว์ที่เจลเตรียมมานะครับเป็นในในโชว์เนี่ยก็จะมีเพลงทั้งเพลงที่เจลชอบเพลงที่ ทุกคนคิดถึงละกันนะครับผมแล้วก็มีเพลงอีกหนึ่งเพลงที่เรียกว่าเป็นเพลงที่เจลเนี่ยเคยทำไหมเคยทำไว้เมื่อหลายปีมาแล้ว
อ่า อ่า
แล้วก็ได้มีโอกาสเอามาทำใหม่และให้ทุกคนได้ฟังที่นี่เป็นที่แรกเหมือนกัน
มันคือเพลงอะไรบ้างนะคะเพลงที่เจลชอบเพลงที่
ครับ
เดี๋ยวแต่งเมื่อครั้งที่
เจลแต่ง
อ่า
แล้วเออ
เออ
อย่างเพลงที่เจลชอบนะครับผมก็คือเพลงสุรุปกาตะปะเฮนั่นเองที่เจลเคยร้องไปที่สยามใช่ไหมอ่าเพลงนี้มีแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีเพลงที่ทุกคนคิดถึงก็คือคิดคิดว่าทุกคนคิดถึงนะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็คือเพลงวัดประหลาดนะ สูตรม่วงในตำนานอ่าวันนี้ได้เห็นแน่นอนนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเพลงที่เจลเตรียมมาก็คือเป็นเพลงที่เจลทำไว้นานแล้วแล้วก็มีโอกาสได้เอากลับมาทำเนื้อเพลงใหม่เอามาทำใหม่ก็คือเพลง ยังไม่ตั้งชื่อเพลงอ่ะ <laughs> เรียกว่าเพลง
เอาสักท่อนไหมสักท่อนไหม
ยิ้มละลายแล้วกัน <laughs>
อ่า
แล้วนะ
เพลง
ต้องเพลง
เพลงโชว์แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพลงก็มา
โอเค เอาเป็นท่อนฮุกแล้วกัน อ่าร้องว่าไงนะ อ๋อ โอเค <laughs> มันมันเพิ่งเอากลับมา มันเพิ่งเอากลับมา โอเค แค่มีรอยยิ้มให้ใจของฉันทุกวันก็มีความหมายเหมือนเดินท่ามกลางดอกไม้อยู่ give some high อู้ว่าสายลมที่ปลิวสวัยพัดพาให้ใจเดินลอยไปหาที่เธอ the way you are baby you got me ประมาณนั้นเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอฟังเวอร์เต็มรอฟังเวอร์เต็มนะฮะ
ต้องถามถามก่อนเลยว่าความพิเศษของวันนี้เนี่ยคือเราใช้เวลาเตรียมการนานแค่ไหน
ครับ โอ้ย
ตั้งแต่อายุยี่สิบ
<laughs> เอาจริงก็ถามว่าเตรียมการนานไหม ค่อนข้างจะนานนะ แบบพี่ๆแอดมินร่วมงานกันทำก็ใช้เวลาเป็นเดือนอยู่ แต่ว่าสำหรับโชว์เนี้ย เอาจริงก็ก็ใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะเลือกเพลงได้กว่าจะแบบว่าติดต่อหาทีมพี่ๆดนตรีได้ ก็ในโชว์วันนี้นะครับผมก็มีทีมพี่ดนตรีจากเวสสตูดิโอมาช่วยเจลด้วยนะครับผม
เราไม่คาดหวังแล้วนะคะพี่
ด้านหลังด้านหลังอยู่ด้านหลังนะฮะ
แล้ววันแล้ววันนี้นี่คือตื่นตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
วันนี้ตื่นตั้งแต่เจ็ดโมง
อ่า
เพราะว่าหมาเห่า <laughs> ครับผม
แต่ก็ซ้อมมามาซ้อมก่อนอะไรอย่างงี้
ซ้อมมาผมเพิ่งซ้อมเสร็จเมื่อวานนี้เองนะครับผม แต่ว่าเต็มที่แน่นอนอยากให้ทุกคนได้เห็นนะ
อ่าฮะแล้ววันนี้คิดว่าจะแบบว่าเป่าเค้กสักกี่ก้อนดีคะเนี่ย
ครับ วันนี้ขอสักสิบห้าได้ไหม
เออ
ไม่เอาดีกว่ายี่สิบห้าแล้วกัน
เบาหวานขึ้นนะอ่ะ
ฮะ
เป่าเสร็จห้าก้อนนี่คือเบาหวานขึ้น
แต่ว่าไม่ได้เป็นเค้ก เป็นเป็นเค้กธรรมดา
เอ้ย
เค้กโฟม อะไรเนี่ย
อันนี้เชื่อทุกอย่างเลยนะ
<laughs> ครับผมก็วันนี้เค้กกี่ก้อนมาก็เป่าหมดแหละครับผม แต่ว่าอย่าลืมกินคุกกี้กันนะครับพี่ๆ
เอ๊ะเหมือน จะมีขายหรือเปล่าเนี่ย เออ
<laughs> ก็ <laughs> ก็เรียกว่าเริ่มเริ่มแล้วกันนะ ถ้าทุกคนชิมแล้วก็ feedback โอเคก็เดี๋ยวว่ากันนะ
อันนี้ถามถึงความปรารถนาในอายุยี่สิบห้า
ครับ
หน่อย
ครับ ความปรารถนา
Your wish your wish
<laughs> ก็
ไม่เผื่อจะแบบว่ามีใคร
เออ
เปย์ของขวัญไงพี่ๆนักข่าวแล้วเขาเอ็นดู
โอเค ความปรารถนาในปีนี้นะฮะ เอาจริงไม่ได้มีอะไรมาก แค่อยากเจอเลเซอร์ อยากเจอแฟนคลับทุกคนเหมือนเดิม
อ่า
อยากมีผลงานใหม่ๆให้ทุกคนได้ได้เห็นแน่นอนครับผมปีนี้นะฮะ
อ่า
อ่าเขาที่ถาม
อยากร้องเพลงเยอะๆ
อ่า
อืม ยังว่างอยู่ ทุกวันนี้ก็มีแค่เลี้ยงแมวเลี้ยงหมา <laughs> ทำขนมบ้างบางที
เออแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างแบบหมายถึงว่าช่วงนี้แฟนๆเองเขาก็แบบบ่นคิดถึงในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างอย่างตัวเราเองแบบ
<laughs> ครับ ครับ เป็นยังไงบ้างอ่า
เออ
ครับผมก็เอาจริงเจเป็นคนที่เล่นโซเชียลค่อนข้างหนักเหมือนกัน ก็เห็นทุกคอมเมนต์ เห็นทุกความเคลื่อนไหวของทั้งเลเซอร์ แล้วก็ชาวปืนทุกคนนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่คิดถึงเจลขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกที่เป็น LAZ iCON หรือว่าบางคนตามมาตั้งแต่ก่อน LAZ iCON จนถึงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆ แล้วก็สัญญาว่าจะพัฒนาตัวเอง แล้วก็จะรีบกลับมาขึ้น stage จับไมค์แล้วก็เต้นให้ทุกคนดูแน่นอนครับ
เออ แต่เห็นได้ข่าวไว้ว่าเออเดี๋ยวจะมีเพลงใช่ไหม
ใช่ครับผมก็คือตอนนี้เป็นเรียกว่าเป็นซิงเกิลเดี่ยวของเจลละกันนะครับผมคอนเซปต์ตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยอ่าแล้วก็ในตัวเพลงเองเนี่ยกำลังกำลังอยู่ในการเขาเรียกว่าอะไรหาเครื่องดนตรีหา synth ต่างๆที่มันลงตัวกับคอนเซปต์ที่เราได้มา
เร็วๆนี้ไหมเอ่ยเร็วๆนี้ไหมคะ
ใช่ ก็พยายามให้ไม่เกินตุลาละกัน
อืม
นะครับผมได้ฟังแน่นอน
เรามีส่วนร่วมยังไงบ้าง
ในส่วนร่วมนะครับผมก็แน่นอนว่าคอนเซปต์
อืม
เป็นเจลเป็นคนที่คิดขึ้นมานะครับผมแล้วก็โยนไอเดียมาให้เขาแล้วก็ในเรื่องของเนื้อเพลงอาจจะมีบ้างนิดนิดๆหน่อยๆแล้วก็อยู่ในส่วนที่นั่งเฝ้าพี่เขา
อืมอยู่กับมัน
หาเครื่องดนตรีต่างๆอยู่กับมันตั้งเป็นการแคมป์แล้วกันอยู่ในแคมป์ตลอดครับผมเพลงนี้เจลมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนแน่นอน
เออนี่เป็นแบบลุ้นละลุ้น
อ่า
น
รอติดตาม
รู้แล้วรู้แล้วแล้วแล้วนอกจากแบบว่าในภาพของความเป็นแบบว่าศิลปินเนาะ
ะ ครับ
เรามีแบบว่าอยากทำในแบบ
part อื่นยังไงบ้าง
เอออื่นๆบ้างไหมเอ่ย
จริงๆก็อยากลองแสดงดูบ้างนะครับผมเรื่องไหนยังว่างนะครับ
เออ
อ่า
บทไหนดีบทไหนดี
ฮะมีบทไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยไหมล่ะ
เออ
อ่ะเอามาห้าสี่สามสอง
สมมติเดินไปซื้อกะเพรา
อ่ะ
ป้า
เรื่องอะไรวะ
ป้า กะเพรา
ดีมาก
เป็นเขาเป็นป้าไงเป็นป้าอายุเยอะ
เออเออป้าโอเค
เยอะ
อ่ะโอเคโอเค
เขาเยอะ ป้า กะเพราไก่หนึ่ง
เออ
เฮ้ยไม่มีหมูกรอบว่ะ
เฮ้ย กะเพราไก่เดี๋ยวไม่มีหมูกรอบไก่แน่
ได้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 
ตลกธรรมชาติอ่าเป็นไง พี่เขายังขำเลยเห็นไหม
บอกว่า
จริงๆเล่นได้ทุกจริงๆก็อยากเล่นทุกบทบาทแหละเนี่ยครับผมเพราะว่าเจลไม่เคยมีพูดไม่ได้
อ่ะยังไง ขอบทดราม่าบ้างได้ไหม
บทดราม่าเหรอ
อ่ะ
เออ
ร้องไห้
ร้องไห้ร้องไห้น้ำตาต้องหยดแล้วนะ
ร้องไห้นะ
คุณหนึ่ง
จะพูดอะไรลูก
มาเอง แล้วเอาจริงก็อยากอยากเล่นอยากลองอยากลองแสดงในทุกๆบทบาทนั่นแหละครับผมแล้วก็แอบ spoil ว่า มีไปแล้ว
อ่า
อ่า มีไปแล้วหนึ่งสิ่งนะฮะเร็วๆนี้ก็น่าจะได้เห็นแล้วมั้ง
อะไรอ่ะจะได้เห็นเร็วๆนี้
เร็วๆนี้
spoil ได้ไหม
spoil ดิ
spoil ว่า ของชำ
เออเออนั่นแหละ
ของชำ
ร้านขายของชำเหรอ
ร้านขายของชำเพราะว่าเป็นพนักงาน
เออ
เอ๊ะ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  นี่ไปฝากร้านบอกว่า
เออไม่รู้ไม่รู้ไม่
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เอ๊ะทำไมไม่รู้
ไปเดากันเอง <laughs> ไปเดากันเอง
อ๋อมีหน้ากะเพราไก่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ <laughs> แต่ว่าไม่ใกล้ตัวเท่าไหร่ไม่ใกล้ตัวอย่าอย่าอย่าเดาถูกดิอย่าเดาถูก <laughs> อย่าเดาถูก
แค่นี้พอ
แค่นี้พอ
อันนี้ใน part อนาคตป่ะคะมองเป้าหมายชีวิตยังไงบ้างหลังจากนี้
ครับ เอ่อในส่วนของด้านการเป็นศิลปินก็อยากมีอัลบั้มสักหนึ่งอัลบั้มแล้วก็อยากมีคอนเสิร์ตของตัวเองสักหนึ่งเพลงละกันไอ้สักหนึ่งคอนละกันนะครับผมแล้วก็ ในด้านของแบบการลงทุนต่างๆนะฮะอยากให้เราติดตามนะว่าจะมีอะไรออกมาขายทุกคนได้ซื้อได้ชิมได้เข้ามาลองกันบ้าง
เอ้ยแววแววขายเก่งแววขายเก่ง
แววแวว นักธุรกิจหนึ่ง
เออ
เตรียมเลยหน้าร้านอ่ะ
เ
เออ
เจอแน่
ออ แล้ววันเกิดวันเกิดปีนี้ให้อะไรตัวเอง
<laughs> วันเกิดปีนี้ให้อะไรตัวเองเอาจริงให้ในสิ่งที่ ให้ในสิ่งที่ตัวเองขาดหายไปไปนานละกันก็คือการเต้นการร้องเพลงนี่แหละเพราะว่ามีช่วงหนึ่งตั้งแต่เรียกว่าตั้งแต่จบ last one มาใช่ไหมฮะก็ค่อนข้างที่จะนิ่งที่เจลแบบไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วพอเหมือนแบบพอมีงานนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บเจลก็ได้กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าชอบรู้สึกว่ารักแล้วก็เหมือนได้เป็นการฟื้นตัวเองกลับมาใหม่อีกทีหนึ่งเรียกว่าเป็นการชุบตัวเองขึ้นมาแล้วกัน
อ่
อืม
ในวันเกิดปี
แล้
า
นี้
วของขวัญจากคนพิเศษล่ะคะ
ของขวัญจากคนพิเศษเอ่อเอ่อเค้กก้อนหนึ่งแล้วกัน
อันนี้อันนี้คือแบบอยากได้
ยัง ยังไม่มายังไม่มา
อ๋ออ๋อแสดงว่าคืออ๋อจะพรุ่งนี้ใช่ไหมวันเกิดก็ลุ้นลุ้นอะไร
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เค้กทำเองไหมยังไม่รู้เดินไปแล้วเดินไปแล้ว
ไม่มีใครได้ยินด้วย
ยังไม่รู้เหมือนกันอยากให้เป็นเซอร์ไพรส์แหละเออชอบการเซอร์ไพรส์ชอบการเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์จริงหรือเปล่าเราแอบแบบเอ๊ะเอ๊ะอะไร
ไปแอบดูเขาหรือเปล่า
ไม่แอบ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 คาดหวังเฮ้ยไม่ไม่คาดหวังอ่าแค่เอาจริงๆแค่มีทุกๆคนอยู่มีเขาอยู่ในทุกๆวันก็โอเคแล้ว
เอ๊ะ อ่ะเดี๋ยวพี่ปิดกล้องลูกแป๊บหนึ่งอะไรนะอยากได้เลยนะ
อยากได้เงินครับ <laughs> หยอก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 
เอาลืมปิดกล้อง แต่ได้จริงเอาไหม
เอา <laughs> อะหยอกหยอกหยอก
ก็คือจริงๆตอนนี้ก็พร้อมรับทุกงานแล้วเนาะ
ครับครับผมรับทุกงานครับผมลุยฮะ
ถามหัวใจนิดนึงได้ไหมอะ
ครับ
ถามหัวใจนิดนึงได้ไหมเป็นไงบ้าง
ได้ครับผม
เป็นไงบ้างตอนนี้
ครับหัวจิตหัวใจตอนนี้มันเป็นสีอะไรคะ
มันเป็นสีม่วงกับสีดำแล้วเอาจริงๆมันก็
มันมันมีมันมีชมพูแซมแซมมาไหม
อุ้ยอย่าเรียกว่าแซมเรียกว่าเปลอะ <laughs> เออเรียกว่าเป็นปกติอยู่ช่วงนี้ก็เออเรียกว่ามีอะไรที่มันพัฒนาขึ้นในหลายๆด้านนะครับผมแบบมันมีการให้กำลังใจกันมากขึ้นมีการที่ได้ร่วมทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกันมากขึ้นครับผม
อันนี้พูดถึงใครเหรอคะ
<laughs> พูดถึงคนทำเค้ก
แต่ถ้าเขาแต่เขาตอนนี้เขาทำแค่คุกกี้ก่อน
ทำคุกกี้ก่อนแต่เขาเคยทำเค้กไปแล้วทำเค้กไปแล้ว
ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปในทิศทางยังไงบ้าง
ที่ทางที่ดีที่ทางที่ดีครับผมแบบในเรื่องของการให้กำลังใจกันก็อย่างงานนี้เนี่ยเขาก็ช่วยในหลายๆด้านเหมือนกันช่วยมาจัดการอย่างในเรื่องของที่พี่ๆได้รับการเป็นคุกกี้อะไรเขาก็เป็นคนที่เสนอมาด้วยเหมือนกันก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคของงานส่วนในเรื่องของการทำงานหรือแบบการทำธุรกิจอะไรต่างๆก็ก็มีเขาที่เป็นคนช่วยแนะนำต่างๆนะครับผมบางทีมันจะมีบางครั้งที่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยเราหายไปนานเกินไปแล้วเรารู้สึกว่าเออเราจะกลับมาได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนที่ดึงเรากลับมาเหมือนกันใช่
ก่อนจะไปนะก็มีอะไรอยากขอบคุณเขาไหมคะ
ก็ขอบคุณในทุกๆสิ่งที่ที่มันที่มันเกิดขึ้นละกันนะครับผมขอบคุณในหลายๆอย่างที่ช่วยกันมาตลอดขอบคุณในในในความเป็นเขาขอบคุณในความเป็นเราเหมือนกันแล้วก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แล้วก็เอาจริงๆไม่ได้อยากขอบคุณแค่เขาอยากขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมส่วนร่วมส่วนร่วมให้เจลได้มาถึงตรงนี้ตั้งแต่วันแรกที่เป็นเด็กเทนนีจนมาเป็นเจลเลอร์ จี แอล เค ในวันนี้ครับ
อ่าอ่ะแล้วนอกจากเอ่อคนพิเศษของเรา เนอะอ่ะอยากจะบอกอะไรถึงแบบแฟน
ครับผมก็สำหรับใครที่คิดถึงเจลนะฮะผมเร็วๆนี้ผลงานของเจลใกล้จะออกจริงๆจริงๆแล้วนะฮะผมจริงๆแล้วนะฮะผมแล้วก็ผลงานด้านอื่นก็มีให้ทุกคนติดตามแน่นอนแล้วก็ส่วนเอ่อเรียกว่าอะไรจะไม่หายไปนานจนทุกคนคิดถึงมันก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมจะ เอาอะไรมาเสิร์ฟถึงหน้าทุกคนอย่าง
เสิร์ฟเสิร์ฟหน้าเลยเหรอลูก
แบบเสิร์ฟอย่างนี้เลยอ่ะนี่อ่าให้ได้ดูกันตลอดทั้งเดือนทั้งปีไปเลย
แต่เดี๋ยวก็จะมีคอนเสิร์ตรวมตัวอีก
ใช่ครับผมก็จะมีคอนเสิร์ตรวมตัว LAZ วัน อีกครั้งหนึ่งเรียกว่ากลับมาให้ทุกคนหายคิดถึงนะครับผมวันที่ เก้า เดือน เก้า นะครับผมคอนเสิร์ต Gotcha Pop นะฮะใครยังไม่มีบัตร ยังซื้อได้ไหม
เปิดขายยังเปิดขายหรือยัง
ยังไม่
ขายแล้ว
ขายแล้วเปิดขายแล้วนะครับผมใครยังไม่มีบัตรอย่าลืมไปซื้อกันนะครับผมมาเจออะไรนะครับ
ที่ไหนซื้อบัตรที่ไหน
ขายที่
ที่
เดี๋ยวขึ้นตรงนี้แล้วกัน
อ่านะครับผมใครที่คิดถึงพวกเรา LAZ วัน คิดถึงเอ่อเขาเรียกว่าวงการ T-Pop ที่รวมตัวกันอย่างหนาแน่นแบบนี้เนี่ยผมมาเจอกันที่ Gotcha Pop นะจ๊ะ
โอเค
ครับสวัสดีครับ
ๆจะมีเซอร์ไพรส์จากเพื่อนๆ LAZ วัน ไหมคะเนี่ย
ไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไอพอพี่พอพี่พูดแล้วแอบหวังแล้วเนี่ยเออ
เขามีคิวซ้อม
อ๋อเออใช่ใช่ใช่อืม
เขามีอาคงอาคอมี
หวังมาแล้วหวัง
หวัง
หวังไว้
หวังไว้
อย่างนี้เป็นประเภทแล้วเราขอแบบศาสตร์ตัวเลขจากน้องเจลหน่อยได้ไหม
อ่า
ใกล้ใกล้แล้วอีกไม่กี่วัน
ไม่ได้ชี้นำไม่ได้ชี้นำนะ
นี่นี่น้องเป็นเจ้าสำนักเหมือนกันเหรอ
เราเผื่อว่าเจลจะได้ผันตัวไป
อ่ะเดี๋ยวลองดูเปิดสำนักดู
สักนิดนึง
เจลเกิด ยี่สิบห้าไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ดไม่เกิดเลย
เลขเลขเคลื่อนเลขเคลื่อนแล้วหนึ่ง
สองห้าห้าสองอ่ะ ไปกลับกันเอา
เมื่อกี้ก็กลับไปแล้ว
สอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์อ่ะ มันมันต้องมีถูกสักเลข
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
สามตัวสามตัวเหรอศูนย์แปดสองสามสี่ห้าอย่าลืมโทรมานะครับ ไม่ใช่
ตอนนี้ energy ได้รับความ
เย้
อีกนิดนึงก็คือหมดแรงแล้วนะ
คุ้มแล้วที่ตื่นเช้า
หมายถึงอะไรจะถูกหวยเหรอ
อ่ะเจ้าค่ะ รูปนะรูปรูปรูป
ซื้อยังไม่ซื้อ
แล้วถ้าโดนกินเบิร์
สองสองห้าสองห้า
สองห้า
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 สองห้าสองห้าหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคอ่ะเชิญค่ะ
โดนอีกแล้ว
โดนแล้ว
ความถูกต้องแล้ว
กล้องนี้เลยค่ะ
โอเคครับ
พี่เจลก็มีหน่อยลูก
หนึ่งสองสาม